สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ นายกในนายกคนที่ สามสิบ น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก เก้าอี้นายกเป็นของพิธา หอมกลิ่นความเจริญมากับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงตลบอบอวนเมืองไทย ก็ยินดีด้วยกับพ่อของส้ม ที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลบริหารประเทศ และเข้าไปคุมกลาโหม เพื่อปรับลดหรือเลิกเกณฑ์ทหาร จนที่สุดเลิกกองทัพ ราชนาวีไทยใช้เรือประมงแทนเรือรบ ค่าแรงขึ้นทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน และจะขึ้นทุกๆปี เงินเดือนปตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี ได้พักหนี้ สาม ปี และในอีก สี่ ปีจะมีรายได้เพิ่ม สาม เท่า เด็กเล็กได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนต่อคน คนชรา สามพัน บาทต่อเดือนต่อคน สตรีได้สิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นิสิตนักศึกษาเรียนฟรี เด็กนักเรียน ครูได้แท็บเล็ตคนละเครื่อง อาหารโรงเรียนฟรี มีรถรับส่งไปโรงเรียน และมีทุนเรียนต่อต่างประเทศ หนึ่งอำเภอหนึ่งทุน ทุกอำเภอ โละรัฐธรรมนูญปัจจุบัน เขียนใหม่ทั้งฉบับ เลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร ยี่สิบ บาทตลอดสาย มีรถเมล์ไฟฟ้าวิ่งให้บริการประชาชนในทุกจังหวัด ค่าไฟฟ้าลดทันที เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย ค่าน้ำมัน ก๊าซ ลดราคาทันที เปิดให้ผลิตจำหน่ายดื่มสุราพื้นบ้านได้ทันที อากาศจะสะอาด ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า คนอายุเกิน สิบแปด แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปซื้อของจากร้านในระยะ สี่ กิโลเมตรจากบ้าน ซื้อครบทุกๆ ห้าร้อย บาทได้หวยใบเสร็จ เลิกผู้ว่าราชการจังหวัด มหาดไทยแต่งตั้ง เป็นเลือกตั้งทั้งหมดในทุกจังหวัด ใครสมัครก็ได้ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง แยกสามจังหวัดใต้ปกครองตนเอง ท้องถิ่นได้งบประมาณเพิ่มอีกตำบลละ ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี นี่คือความเจริญตัวอย่างล้วนๆ ที่กำลังจะมาจากรัฐบาลคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ และนั่นเพียงเศษเสี้ยวในอีกหลายร้อยความเจริญ ที่ก้าวไกลประกาศเลือกเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาทำทันที เห็นผลภายในหนึ่งปีหลังจากเข้าไปบริหารประเทศ รัฐบาลพ่อของส้มใจป๋าขนาดนี้ ขนาดผ้าอนามัยยังแจกฟรี ใครไม่เลือกไม่สนับสนุน ให้พิธาก้าวไกลเป็นรัฐบาลเร็วๆ ต้องตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร แต่ถ้าพิธาก้าวไกลเข้าไปแล้วทำไม่ได้ ก็ต้องลากคอรัฐบาลทั้งคณะออกมาตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเหมือนกัน โอเคไหม แล้วคณะพรรคที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาลก้าวไกล มีพรรคไหนบ้างล่ะ แรกๆก็หกพรรคสามร้อยเก้าเสียง แต่ตอนนี้วัฒนาเป็นแปดพรรคสามร้อยสิบสามเสียง ประกอบด้วย ก้าวไกล เพื่อไทย เสรีรวมไทย ประชาชาติ ไทยสร้างไทย เป็นธรรม เพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ ถ้าบวกพันธมิตรนอกชาติสหรัฐยุโรปเข้าไปด้วย ก็เป็น สามร้อยสิบสาม เสียงกับอีกหนึ่งแบ็กอัพ แกร่งยิ่งกว่าเรือไททานิกล้านเท่า และเมื่อวาน สิบเก้า พฤษภาคม แปด พรรคพร้อมหน้า มีมติให้พิธาแถลงหลักๆใจความว่า หนึ่ง ทุกพรรคเห็นชอบสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกคนที่ สามสิบ เสียงข้างมากจากการเลือกตั้งของประชาชน สอง ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล และวาระทุกพรรค จะแถลงในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมือง ครับ เป็นปรากฏการณ์แรกนับตั้งแต่มีการตั้งรัฐบาลมา ที่ครั้งนี้ Smooth as silk ดั่งปาฏิหาริย์ด้วยบารมีก้าวไกล ขอพูดจากใจไอ้เฒ่าคนนี้หน่อยนะ ชอบไม่ชอบก้าวไกลเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อก้าวไกลชนะเลือกตั้งมีเสียงสสมากที่สุด ผมยอมรับตามกติกา ชนิด absolutely ไม่เกี่ยงงอนใดๆกับการที่ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาล และนายพิธาเป็นนายก ในทางเดียวกัน ก้าวไกลหรือใครพรรคไหนก็ตาม ไม่ควรยกประเด็นที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลไว้ ห้า ปี ที่ให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกนั้น เป็นข้ออ้างว่าไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วหยามประนามรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ดังที่ทำกันอยู่ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างเลวให้อนุชนทำตาม ที่สำคัญจะด้วยสามัญสำนึกหรือด้วยวุฒิภาวะอันมนุษย์พึงมีก็ตาม พวกคุณจะใช้เงื่อนไขนี้ไปเหยียดหยามวุฒิสมาชิก จิกหัวด่าว่าเขา เช่นว่า สวมาจากแต่งตั้งต่ำชั้นกว่าสสที่มาจากเลือกตั้ง แล้วจะให้คนแต่งตั้งมาโหวตเลือกคนที่มาจากเลือกตั้งได้ไงนั้น ไม่สมควร แต่ผมไม่เถียง เพราะนั่นมาจากความคิดเห็น ไม่ใช่มาจากเหตุผล แต่ขอถามคำ ไอ้คนที่มาจากเลือกตั้งเนี่ย ทุกคนมันวิเศษเลิศเลอ เหนือกว่าคนทั่วไปทั้งหมด แม้กระทั่งกับสวที่มาจากแต่งตั้งจริงหรือ ผมยังไม่เห็นสวสักคนติดคุก เพราะใช้อำนาจโกงกินบ้านเมืองเลยนะ ในขณะเดียวกัน พวกที่มาจากเลือกตั้ง ทั้งระดับนายก ระดับรัฐมนตรี ระดับสส มันโกงกินบ้านเมือง ต้องหนีไปอยู่นอกประเทศก็มี ติดอยู่ในคุกก็มาก เดือนสองเดือนที่แล้ว ศาลฎีกาก็สั่งจำคุกหกปี สสฐานตบทรัพย์ อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นี่คือตัวอย่างระบบเลือกตั้ง มันไม่ใช่ตรายางสวรรค์ ใช้ประทับรับรองคนเป็นสสคือเทวดาไปทุกคนหรอก เหี้ยคลอดจากคูหาก็ถมเถไป ก็เหมือนสวนั่นแหละ จากคนมีวุฒิภาวะสมบูรณ์ก็มี วุฒิภาวะบกพร่องก็มี ดังนั้นในบทสรุปทั้งสสและสวล้วนคลอดจากครรภ์รัฐธรรมนูญบัญญัติฉบับเดียวกัน และต่างมีอำนาจหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกติกา อันสุดแต่รัฐธรรมนูญมาตรานั้นๆจะบัญญัติเป็นกรอบกติกาไว้อย่างใดเสมอเหมือนกัน เข้าใจไหม และรัฐธรรมนูญนี้ก็ผ่านการรับรองจากประชาชนส่วนใหญ่ จากการทำประชามติ และก้าวไกลที่คุยว่ามหาประชาชนเลือกผม ก็คลอดจากรูรัฐธรรมนูญที่พวกคุณด่าว่าเป็นผลผลิตเผด็จการนี่แหละ ถ้าพวกสสหรือใครก็ตามบอกว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮงซวย ร่างเป็นกติกาขึ้นมาเพื่อสืบต่ออำนาจให้พลเอกประยุทธ์ ถ้าจริง เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภา พลเอกประยุทธ์จะแพ้ได้ไง แต่นี่มันไม่ใช่ มันก็ไอ้ขบวนการสร้างวาทกรรมชักใยให้แตกแยก เกลียดชังกัน หวังอำนาจเฉพาะตัวจนมองไม่เห็นชาติ แยกเป็นฝ่ายเผด็จการฝ่ายประชาธิปไตย แล้วคอยดูเถอะ ทั้งสองฝ่ายก็จะกลายเป็นไก่งวงตอนคริสต์มาสให้ตะวันตกยัดเข้าเตาอบ มันเป็นเรื่องของกติกา ทุกอย่างล้วนมีกติกา อะไรที่คุณยอมรับกติกานั้นๆไม่ได้ ก็อย่าลงไปแข่งขัน มันก็หมดเรื่อง อย่างซีเกมที่เขมร เขาจัดแข่งโบกาตอแทนมวยไทย เรายอมรับกติกาเขาไม่ได้ ก็ไม่ส่งนักกีฬาไปแข่ง มันก็เท่านั้น เรื่องกติกา ใครชอบไม่ชอบกติกานั้นเป็นสิทธิ์ แต่ถ้าต้องการเข้าแข่งขันในเกมนั้น คุณก็ต้องพร้อมยอมรับกติกานั้น จะมาเกี่ยงงอนใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้ ไม่ใช่พอได้ประโยชน์จากกติกาก็ทำเฉย แต่พอเสียประโยชน์ก็โวยวาย โทษกลด่ากติกาข้อร้อยแปด อย่างนั้นไม่ใช่กติกาเลว แต่คนจันไรเข้าใจไหม การอ้างพวกผมเสียงส่วนใหญ่มาจากการเลือกตั้ง พวกคุณมันแต่งตั้ง ต่ำชั้น ต่ำศักดิ์ ไม่ควรให้มาโหวตพวกผมนั่นน่ะ แบบนั้นมันใช้ไม่ได้ อันธพาลชัดๆ ในเมื่อกติกากำหนดให้สวร่วมโหวตนายก เขาก็ต้องโหวต โหวตแบบไหนอีกเรื่อง และอีกอย่าง กติกาก็บอกเพียงใครจะเป็นนายก ต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภา คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป กติกาไม่ได้บอก สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนั้น ต้องเป็นเสียงสวด้วยนี่ นั่นคือสสมีตั้ง ห้าร้อย คน ตอนนี้ก้าวไกลมีถึง สามร้อยสิบสาม เสียงแล้ว ก็ไปขอเสียงสนับสนุนจากสสที่มาจากวงเลือกตั้งด้วยกัน อีกสัก หกสิบสาม เสียงโหวตให้ มันจะยากตรงไหน ถ้ายากก็มีสองกรณี กรณีแรก ก้าวไกลทำตัวเป็นเทวดาอยู่พรรคเดียว พรรคอื่นต่ำสักหมด กรณีที่สอง พรรคต่ำสักเขาไม่ต้องการข้องแวะกับพรรคเทวดาด้วย มันก็ยากอยู่นิดนะ การไม่เอาเพื่อนถึงตอนต้องพึ่งเพื่อน เพื่อนเขาก็ไม่เอาด้วย แล้วพิธาจะไปถึงสวรรค์ชั้นทำเนียบรัฐบาลไหมเนี่ย ผมฟังทักษิณยอวาทีสถาบัน เห็นชลน่านลูบหลังลูบไหล่ ใกล้จะลูบหัวแทนการรับไหว้ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ในงานดินเนอร์วันก่อนแล้ว อยากบอกว่าในรอบ แปด ปี ผมไม่เคยเห็นบิ๊กป้อมหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้ม หัวเราะสบายใจเท่า สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา จนราศีจับเจิดจ้าอย่างนี้มาก่อนเลย ทั้งๆที่แพ้เลือกตั้ง พิธาสังเกตไหม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ